สวัสดีครับ ผมชัยวัฒน์ กรมไทยสงฆ์วิทยากรแนะนำโปรแกรม PDATA ขายปลีกขายส่งนะครับ เหมือนเดิม นะครับ เทปที่แล้วนะครับ เราอธิบายเกี่ยวกับข้อมูลผู้ใช้งานส่วนนี้ ไปแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาอธิบายเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนต่อไปก็คือส่วนของ เมนูการตั้งค่าตัวเลือกนะครับ ก็คือมุมขวาด้านบนนี่นะครับ ส่วนนี้แต่ละส่วนนี้สำคัญยังไงนะครับ ในเวอร์ชันนี้นะครับ จะเป็นการตั้งค่าหนึ่งเลยนะครับ ก็คือการกำหนดชื่อร้านนะครับ ผู้ใช้งานสามารถบันทึก กำหนดตรงนี้ เบอร์โทรนะครับ ที่อยู่นะครับเลขที่ผู้เสียภาษี แล้วก็โลโก้ร้าน พร้อมทั้งกดบันทึก มุมขวาตรงนี้ได้เลย โปรแกรมก็จะบันทึก หาข้อมูลให้กับผู้ใช้งานนะครับ ส่วนนี้นะครับการตั้งค่าคลังนะครับ ก็คือเป็นตัวเลือกคลังสินค้านะครับ ให้กับผู้ใช้งานนะครับ ผู้ใช้งานสามารถเพิ่มได้เลยนะครับ แต่ไม่สามารถลบได้นะครับ พอเพิ่มไปแล้วต้องดูดีๆนะครับ ก่อนที่จะเพิ่ม นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือใช้ในการแก้ไข ครับ ครั้งที่หนึ่ง สอง สามนะครับ ส่วนต่อไปนะครับก็คือการตั้งค่าหมวดหมู่สินค้าตรงนี้จะเป็น หมวดหมู่เครื่องใช้ไฟฟ้ารถจักรยานยนต์อะไรเครื่องใช้ไฟฟ้ามือสองอื่นๆทั่วไปนะครับ ผู้ใช้งานสามารถแบ่งหมวดหมู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วพอแบ่งพอ พิมพ์ข้อมูลตรงนี้เสร็จก็กดเพิ่มตรงนี้นะครับ แก้ไขตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะไม่สามารถลบได้นะครับ ต้องดูดีๆนะครับ เพราะว่าเป็นส่วนที่ใหญ่นะครับผม ตรงนี้นะครับ พอแก้ไขสมมติว่าผมแก้ไขรถจักรยานยนต์มือสอง นะครับ มันก็จะขึ้น detail ที่เป็นรถจักรยานยนต์มือสองขึ้นมา แล้วก็แก้ไขกดบันทึก ตรงนี้เป็นปุ่มแก้ไขสีเหลืองตรงนี้นะครับ ส่วนนั้นนี้นะครับเป็นการตั้งค่าประเภทสินค้านะครับ ในที่นี้มีแค่สินค้าขายหน้าร้านที่เดียวนะครับ ผู้ใช้งานอาจจะแบ่งเป็นสินค้าขายออนไลน์ สินค้าขายส่งอะไรก็แล้วแต่ผู้ใช้งานนะครับ สินค้าขาย สิ้นเปลืองอะไรก็แล้วแต่ผู้ใช้งานนะครับ ตรงนี้สามารถแบ่งได้เลยนะครับ พวกนี้นะครับจะถูกนำไปใช้ในหน้าที่เป็นข้อมูลสินค้า ก็คือตรงนี้ นะครับผม ตรงนี้นั่นเองนะครับ มันก็จะมีให้เลือกอ ตรงหมวดหมู่นะครับโทษทีครับ ตรงหมวดหมู่ตรงนี้นะครับนี่สินค้าขายหน้าร้านนะครับ แล้วก็หมวดหมู่สินค้าตรงนี้นะครับผมคลังสินค้าตรงนี้นะครับ ก็จะถูกนำมา เลือกในส่วนของข้อมูลสินค้าตรงนี้นั่นเองนะครับ ทีนี้พอเราตั้งค่าตรงนั้นเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะสามารถเพิ่มข้อมูลสินค้าได้เลยนะครับผม ผู้ใช้งานมาที่ข้อมูลสินค้าตรงนี้นะครับ ก็จะเจอหน้าจอส่วนนี้นะครับ หน้าจอส่วนนี้ก็จะแบ่งแท็บออกเป็นข้อมูลสินค้า รูปสินค้า ราคาสินค้า ข้อมูลคลังสินค้านะครับ แล้วก็ขนาดสินค้า ตรงนี้จะไม่สามารถกดได้นะครับ จนกว่าผู้ใช้งานจะเพิ่มข้อมูลลงไปนะครับ ผมจะดำเนินการเพิ่มข้อมูลทด ทดทีครับผม ผมจะดำเนินการเพิ่มข้อมูลสมมุติว่า น้ำยา เช็ดกระจก นะครับ ผมเพิ่มไปนะครับ ผมชื่อแบรนด์ ซี วี ตรงนี้นะครับ ผมเพิ่มไปก่อน นะครับ ทีนี้ผมก็เลือกยี่ห้อนะครับ ยี่ห้อตรงนี้ผู้ผู้ใช้งานจะ สามารถไปเพิ่มได้ก็คือปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับ มันจะขึ้น pop up เด้งขึ้นมา ตรงนี้นะครับ ผู้ใช้งานก็เพิ่ม ข้อมูลได้เลยนะครับ ผมเพิ่ม เอ็ก นะครับ ข้อมูลตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลใหม่ ให้กับผู้ใช้งานเลือกตรงนี้นะครับ ทีนี้ผมเลือก Panasonic ก่อนนะ แล้วก็รุ่นนะครับ ตรงนี้ก็เพิ่มได้เลยนะครับ ก็เพิ่มจากปุ่มตรงนี้นะครับ ปุ่มสี สีน้ำเงินตรงนี้นั่นเองนะครับ รุ่นเนี่ยเพิ่มได้หลายรุ่นนะครับ ก็กดได้เลยนะครับ สำนักงาน คลังที่อยู่ก็ผมอยู่ที่สำนักงานใหญ่นะครับ น้ำหนักนะครับ สิบ กิโลนะครับผม location ยังไม่มีนะครับ แล้วผมก็ใส่รหัสแท้ลงไปนะครับ รหัสแท้ที่อยู่บนสินค้านะครับ ถ้าไม่มีก็เว้นวรรคไว้นะครับ รหัสโรงงาน อันนี้ผมไม่มีนะครับ ผมก็เว้นวรรคไว้ รายละเอียดคุณลูกค้าสามารถพิมพ์ยาวได้เลยนะครับ ว่าเป็นรายละเอียดแบบไหนนะครับ อธิบายเกี่ยวกับข้อมูลตรงนี้ได้เลยนะครับ พร้อมเสร็จกดบันทึก สีสีเขียวตรงนี้นะครับ พอกดบันทึกเสร็จเนี่ยระบบก็จะประมวลผลนะครับ ปุ่มตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นปุ่มปรับปรุงข้อมูลนะครับ ข้อมูลน้ำยาเช็ดกระจกก็จะมาเพิ่ม ลงไป ใหม่ในส่วนของรายการตรงนี้ นะครับ นี่อยู่หน้านี้ นี่ ตรงนี้ก็เลือกหน้าได้เลยนะครับ เห็นนะครับ อันนี้จะเรียงลำดับใหม่นะครับ ผมมาค้นหาน้ำยาเช็ดกระจกดูสิ มีไหมที่ผมเพิ่มไปเมื่อกี้ ยา นี่ น้ำยาเช็ดกระจก ซี วี ตรงนี้นี่เองนะครับ ทีนี้หากผมต้องการแก้ไขผมก็ Copy แก้ไขตรงนี้ได้เลยนะครับ ปุ่มตรงนี้จะแบ่งออกเป็นสามปุ่มนะครับ ปุ่มแก้ไข ปุ่มลบ ปุ่ม Copy นะครับ ปุ่ม Copy นี่ก็คือ พอกดเข้าไปเนี่ย มันจะ Copy Detail ตรงเนี้ยไปเป็นอีกรายการหนึ่งนะครับ ซึ่งเราสามารถกดเพิ่มได้นะครับ ใช้ในกรณีที่เพิ่ม Detail แบบเหมือนเดิมนะครับ แต่ใช้ในการ Copy เอานะครับ ทีนี้เมื่อเราเพิ่มข้อมูลตรงนี้เสร็จนะครับ มันจะสามารถกดพวกรูปสินค้าตรงนี้ได้แล้วนะครับ ทีนี้ผมจะใส่ รูปลงไปตรงนี้นะครับ ผมก็กด กด Choose File ตรงนี้นะครับ มันจะเด้งขึ้นมานะครับ ให้เราใส่รูปนะครับ ใส่ลงไปนะครับ ขออนุญาตใส่รูปตรงนี้นะครับผม แล้วก็ พอใส่รูปตรงนี้ไปแล้วแล้วแท็บเมื่อเรากดแท็บอื่นนะครับ มันจะไม่บันทึกนะครับ เราต้องบันทึกเป็นหน้านะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตบันทึกตรงนี้ก่อนเนาะ ปึ๊บ โอนผลปึ๊บกดบันทึกนะครับ อันนี้คือเพิ่มรูปได้แล้วนะครับหนึ่งรูปนะครับผม ทีนี้ ราคาสินค้านะครับ ตัวนี้สำคัญมากนะครับผม ระบบจะขึ้นเป็นราคาเดียวให้กับลูกค้าเห็นก่อนนะครับ เราต้องตั้งราคานี้ก่อนนะครับ เป็นราคาที่สำหรับขายปลีกนะครับ หน่วยผมขายเป็นซองนะครับ ซองนะครับหนึ่งตัวคูณนี้ก็คือ มันใช้ในกรณีที่แบบว่าเราขายหลายหน่วยนะครับ ผมคูณไปหนึ่งก็คือผมขายต่อชิ้นก็คือต่อหนึ่งนะครับ ถ้าผมใส่เลขสิบลงไปก็คือผมขายครั้งละสิบซอง นะครับ ตัวนี้ก็จะไปคูณกับจำนวนที่เราขายในลำดับต่อไปนะครับ ทีนี้ตัวคูณเนี้ยผมใส่เป็นหนึ่งก่อนนะครับ ราคาขายผมใส่สิบสองบาท ราคาขายที่หนึ่ง สิบสองบาท ราคาขายที่สอง สิบห้าบาท อันนี้ขึ้นอยู่กับลูกค้าตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ เพื่อไปเป็นตัวเลือกในตอนที่ขายนะครับ จะซื้อสูงสุดผมจะซื้อตั้งแต่หนึ่งถึงห้าพันเลยนะครับ ขายสูงสุดตั้งแต่หนึ่งถึงห้าพันเลยนะครับ พร้อมกดปรับปรุง นะครับผม กดปรับปรุงเสร็จเนี่ย ระบบก็จะประมวลผลแล้วก็บันทึกข้อมูลส่วนนี้ลงไป นะครับ ทีนี้หากเราต้องการที่จะ เพิ่มหน่วยลงไปนะครับ แบบว่าเราอยากขายเป็นแพ็คด้วย เราก็กดตรงนี้นะครับ เพิ่มเติมนะครับ มันจะมีหน่วยขึ้นมาเป็นราคาขายส่ง นะครับ ผมก็กดเป็นเป็นแพ็คนะครับ อ่า เป็นแพ็ค อ่า อ่า ในแพ็คหนึ่งมีสิบซองนะครับ มันก็จะเอาไปคูณกับสิบนะครับ นี่แพ็คหนึ่งมีหนึ่งร้อยยี่สิบ ยี่สิบห้า ราคาขายตรงนี้ผมไม่ได้ขายนะครับ ผมก็ ไว้เหมือนเดิมนะครับ ผมก็กดปรับปรุงนะครับผม เท่านี้ครับ เราก็จะตั้งราคาหน่วยเพิ่มเติมเนี้ยได้แล้วนะครับ ทีนี้ระบบมันจะซ่อนตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ เพื่อเอาไปขายในในตอนที่อยู่หน้าขายนะครับ แต่ว่าระบบมันดำเนินการบันทึกแล้วนะครับตรงนี้นะครับผม ทีนี้เราไปดูข้อมูลสินค้าคงคลังตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันจะยังว่างอยู่นะครับ ผมจะไว้อธิบายในส่วนของ เมนูจัดซื้อ ใน อี พี ต่อไปนะครับ ก็คือตรง ตรงนี้นะครับ สั่งซื้อรับรับสินค้าส่งส่งคืนสินค้านะครับ อี พี นี้ผมจะเอามาอธิบายเกี่ยวกับการเพิ่มข้อมูลสินค้าก่อนนะครับ ทีนี้เราขอข้ามไปในส่วนของขนาดสินค้าก่อนนะครับ ขนาดสินค้านะครับ ส่วนนี้ส่วนสำคัญเหมือนกันนะครับ หากมีขนาดเยอะนะครับ ผมใส่ผมใส่ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนการประมวลผลแบบว่าเราเราเพิ่ม ไซส์กลุ่มลงไปนะครับ ก็คือขนาดสินค้าเป็น เป็น on นะครับผมสมมุตินะครับเป็น on ผมว่าเพิ่ม on ลงไป attribute ผมใส่เป็น on แล้วก็ in นะครับ ผมใส่มั่วๆก่อนนะครับตรงนี้ นะครับสิบสอง ผมเพิ่มไปเนี่ย ข้อมูลตรงนี้ก็จะถูกเพิ่ม ลงไปเป็นขนาดสินค้า ทันทีนะครับ ทีนี้หากเรามาเพิ่มเป็น on อีกทีนึงอยู่ในกลุ่ม on นี่แหละนะครับ เราก็พิมพ์ on เนี่ย หากมันข้อมูลตรงกันมันก็จะขึ้นมาว่าเราเคยพิมพ์แล้วนะตรงนี้เราก็กดเพิ่มตรงนี้นะครับ กดเพิ่ม แล้วมันก็จะเลคเชอร์ไว้นะครับ ทีนี้ ผมก็ in สอง นะครับ เพิ่มลงไปนะครับ แล้วผมก็ value เป็น สิบสี่ นะครับ สิบสี่ in นะครับ ขนาดมันจะขึ้นอยู่กับศัพท์ที่ใช้เรียกในส่วนของ สินค้านั้นๆนะครับ อันนี้ผม in on in เนี่ยอย่าอย่าไปซีเรียสนะครับ เป็นข้อมูลที่ผมจำลองขึ้นมานะครับ ขนาดลูกค้าจะเรียกแบบหนึ่งก็ได้นะครับ ส่วนนี้ก็เรียบร้อยครับผมก็เป็นการเพิ่มข้อมูลสินค้าเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ผมจะดำเนินการ Copy ตัวเนี้ย ตัวน้ำยา ซี วี เนี่ยไปเป็น ซี วี สอง ให้ดูนะครับ ผมจะทำยังไงนะครับ ผมก็ดำเนินการค้นหาก่อน ข้างล่างนี่จะเป็นรายการสินค้าโดยรวมนะครับ นี่ผม Copy ตรงนี้นะครับ รหัสตอนแรกมันเป็น หนึ่งสามสอง นะครับ ผม Copy ไป ปุ๊บกด Copy ไปปุ๊บมันจะเป็น หนึ่งสามสาม เห็นไหมครับ ชุดข้อมูลตรงเนี้ย ผมจะอ่า Copy ตรงเนี้ยแล้วเป็น ซี วี สอง นะครับ ผมขี้เกียจพิมพ์นะครับ ผมขี้เกียจพิมพ์ detail ใหม่อีกรอบนะครับ มันเป็นสินค้าคนคนละตัวแต่ว่า detail คล้ายๆกันนะครับ ผมก็จะดำเนินการ Copy แล้วก็กดบันทึกเอานะครับ ตัวนี้ก็จะขึ้นมาเป็น ซี วี สอง นะครับ แต่รูปสินค้าราคาสินค้าจะไม่ไม่ได้ Copy มานะครับ เราต้องไปเพิ่มเอาใหม่อีกทีหนึ่งนะครับตรงนี้ นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ อย่าลืมติดตาม คลิปวิดีโอ อี พี ถัดไปนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ คลิปวิดีโอพวกนี้ใช้เป็นคู่มือในการใช้งานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ